ตามปกติรูทีนในชีวิต ก่อนนอนผมจะหาหนังไม่ก็ซีรีส์ดูครับ แล้วก็วาดภาพเป็นลายแผ่นรองเมาส์ใหม่ไปด้วย ซึ่งหนึ่งในหนังที่ผมชอบเปิดคลอไปมากที่สุด ไม่ต้องสนใจอะไรเยอะก็คือแฟรนไชส์ Maze Runner ครับ 3 ภาคนี้เปิดวนไปไม่รู้กี่รอบแล้ว ไม่เคยได้ตั้งใจดูจริงๆเลยครับ กระทั่งผมจำได้ว่าใน Maze Runner เนี่ย มันมีสิ่งที่มันน่าสนใจอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่โศกากรีเวอร์นะครับ แต่มันคือไวรัสภายในเรื่องครับ ที่มันเปลี่ยนคนเป็นซอมบี้ บางคนก็อาจจะบอกว่าไวรัสที่เปลี่ยนคนเป็นซอมบี้มันน่าสนใจยังไง ในเมื่อซอมบี้มันก็มีอยู่ถมเถไป สาเหตุที่ซอมบี้ในเรื่องนี้มันน่าสนใจก็เพราะว่าตัวมันมีสาเหตุที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์บนอวกาศครับ เป็นปรากฏการณ์หนึ่ง และในวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูทุกอย่างของ Maze Runner เลย เอาจริงๆผมก็ไม่คิดครับ ว่าจะมีโอกาสได้มาทำอะไรเกี่ยวกับ Maze Runner บอกตามตรงอย่างที่กล่าวไปตอนจั่วหัวคลิป Maze Runner มันเป็นแฟรนไชส์ที่ผมเลือกที่จะเปิดฟังให้เวลาผ่านไปมากกว่าตั้งใจดูมันจริงๆ ที่เป็นแบบนั้นเพราะตัวหนังเนี่ยมันเฉยๆมากครับ เป็นประเภทที่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แต่ยิ่งทำก็ยิ่งแย่ ผมเลยไม่กะว่าจะได้อะไรจากการตั้งใจดูมัน ทว่าความคิดนี้มันก็เปลี่ยนไป หลังจากที่ลองสืบหาข้อมูลต่อจากในหนังดูทำให้พบว่าหลายสิ่งหลายอย่างใน Maze Runner มันน่าสนใจมากๆ เพียงแต่พอตัวหนังมันเฉยๆ มันเลยพาทุกอย่างเนี่ยไม่น่าสนใจตามไปด้วยเท่านั้นเอง ทุกท่านน่าจะทราบกันอยู่แล้ว Maze Runner ทั้ง 3 ภาคที่เรารับชม มันเป็นการนำนิยายที่มีอยู่แล้วมาดัดแปลงเรียงตามภาคเลยครับ 1 Maze Runner ภาค 2 Scorch Trial และสุดท้าย Death Kill ด้วยเหตุนั้นมันเลยทำให้ตัวหนังเนี่ยจำเป็นจะต้องผ่านการปรับเปลี่ยนเนื้อหาค่อนข้างมากแบบมากๆเลย ไม่เหมือนกับ Lord of the Ring ครับของ Peter Jackson ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับหนัง 3 ภาคนั้น ตัวมันถูกทำขึ้นมาจากหนังสือ 1 เล่ม แม้จริงๆแล้วว่ากันตามตรง ถ้าเรานำหนังสือมาทำเป็นหนังเนี่ยไม่ว่ายังไงการดัดแปลง มันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ทุกเรื่องมันต้องผ่านกระบวนการนี้อยู่แล้ว เพียงแต่มันจะมากจะน้อยทำดีหรือเปล่าแฟนๆจะชอบหรือเปล่าแค่นั้นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากๆครับ นับแค่นิยาย 3 ภาคหลักนะครับ ไม่นับรวม spin-off หรือภาคก่อนต่างๆ Maze Runner มันมีจำนวนหน้ามากถึง 1,058 หน้า ที่ต้องใช้เวลาอ่านราว 30 กว่าชั่วโมง มันเลยเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะเอาเนื้อหาข้อมูลที่มันมากขนาดนั้น มาอัดกันในหนังไตรภาคภาคละ 2 ชั่วโมงมากสุด มันเลยทำให้ตัวหนังแต่ละเวอร์ชั่นต้องเผชิญหน้ากับการปรับเปลี่ยนดัดแปลงที่หนักมากๆ กว่าที่มันจะสามารถยัดทุกอย่างพอให้เราเข้าใจได้ในเวลา 2 ชั่วโมง และด้วยความพยายามยัดเยียดนั้น มันก็ทำให้ Maze Runner กลายเป็นหนัง box office ธรรมดาธรรมดาครับที่ไม่น่าจดจำอะไร ซึ่งแตกต่างกับเวอร์ชันหนังสือมากๆ Maze Runner ตัวมันเป็นซีรีส์หนังสือที่ถูกแต่งขึ้นโดยคุณเจมส์แดชเนอร์ครับ นักเขียนชาวอเมริกา เคยมีผลงานมาบ้างแล้วเป็นนิยายในซีรีส์การผจญภัยของจิมมี่ฟินเชอร์ ออกมาก่อน Maze Runner ประมาณ 4-6 ปีได้ แต่ก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น เมื่อเอามาเทียบกับ Maze Runner เอาจริงๆ ซีรีส์เรื่องนี้ ตัวมันถือว่าเป็นนิยายที่ขายดีมากๆเรื่องหนึ่งครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นหนังแล้วทว่าพอมีหนังออกมา มันก็ยิ่งผลักดันทำให้ตัวนิยายเนี่ยขายดีมากขึ้นกว่าเดิม แม้ว่ามันจะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขที่แน่ชัดนะครับ แต่เขาก็คาดการณ์กันว่าประมาณ 30 ล้านเล่มได้ไม่เกินนี้ โดยปัจจุบันนะครับ นิยายในซีรีส์ Maze Runner เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 6 เล่ม ไม่รวม spin-off ให้เรียงตามไทม์ไลน์ไปเลยเผื่อจะมีคนสนใจไปหาซื้ออ่านครับ ก็คือ Kill Order Fever Code Maze Runner Scorch Trial แล้วก็ Dead Kill ทั้งหมดนี้คือ 5 ภาคหลัก แต่ก็จะมีภาคเสริมตามมาด้วย Crank Palace เป็นนิยายสั้นนะครับที่จะเล่าเรื่องของ Newt ระหว่างภาค Dead Kill แล้วจึงค่อยตามด้วยไตรภาค The Maze Cutter ที่เป็นภาคต่อ 75 ปีหลังจากเหตุการณ์ใน Dead Kill ณ ปัจจุบันนี้มี 2 เล่มด้วยกัน คือ The Maze Cutter แล้วก็ Godhead Complex นอกจากนี้ก็จะมีพวกหนังสือข้อมูลครับ หรือ graphic novel ด้วยนะครับ ที่เอานิยายมาดัดแปลงอีกที เบ็ดเสร็จแล้วหนังสือในจักรวาล The Maze Runner เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 8 เล่มด้วยกัน ลองไปหาอ่านกันได้ ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นครับ ไปฝรั่งเศสไม่พอยังวกกลับมาไปแดนปลาดิบอีก กับการ collab ที่คาดไม่ถึงของทาง Ophtus ครับ พร้อมกับ Anime Spy Family ออกแว่นสุดพิเศษรุ่นวาคุวาคุสไตล์อาเนีย และยังมีสินค้าแบบอื่นอีกมากมาย ใครที่เป็นแฟนคลับน้องอาเนีย อยากได้ของสะสมที่ใช้งานได้จริง ก็สามารถไปจับจองกันได้ครับ แต่รีบหน่อยของหมดไวมาก โดยถึงจะเป็น limited แต่ก็ยังสามารถใช้โค้ด Codex ครอบจักรวาลของผมลด 100 บาทได้อยู่ดีนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยกับ Ophtus และ Spy Family ครับ อย่างที่บอกไปในตอนต้นภายใน Maze Runner มันมีซอมบี้อยู่ครับ แต่ตรงนี้โน้ตไว้ว่าเวอร์ชั่นภาพยนตร์ โดยชื่อของซอมบี้พวกนี้พวกมันถูกเรียกว่า Crank ครับ เป็นสแลงที่หมายถึงความบ้าบิ่น ความคลั่ง เหมือนหนังเรื่อง Crank ที่เจสันสเตแฮมเล่นนะครับ มักมีพฤติกรรมโหดเหี้ยม ควบคุมไม่ได้และป่าเถื่อน แต่ในส่วนของนิยายมันก็มีคำที่ฟังดูสุภาพกว่าอยู่ด้วยนะครับ ในซีรีส์ Maze Runner อีกชื่อหนึ่งที่มักจะได้พบเมื่อกล่าวถึง Crank ก็คือ The Gone ครับ ผู้ที่จากไปแล้ว เจาะจงหมายถึงผู้คนที่ติดเชื้อกลายเป็น Crank และมีชีวิตอยู่เกิน ระยะช่วงเวลาหนึ่งไปแล้ว มักพบเจอในประโยค past the gone ครับ อารมณ์ประมาณ point of no return ที่เมื่อผู้ติดเชื้อผ่านจุดดังกล่าวไปแล้ว พวกเขาก็จะกลายเป็น Crank เต็มตัว และไม่สามารถรักษาให้หายได้ ให้นึกถึงซอมบี้ที่เราเห็นในภาค 2 ของเวอร์ชันหนังก็ได้ครับ พวกเขาจะกลายเป็นอะไรแบบนั้น ควบคุมสติไม่อยู่ มีพฤติกรรมป่าเถื่อนคล้ายสัตว์ป่า และกินพวกเดียวกันเอง cannibalism ไม่หลงเหลือบุคลิกในฐานะมนุษย์อีกต่อไป ส่วนตัวที่เราเห็นในภาคแรกไอ้คนที่มาโจมตีโทมัสในป่า อันนั้นเนี่ยยังถือเป็นแครงธรรมดาอยู่นะครับ ยังพอมีสติคุยกันได้อยู่ แต่ว่าเอาจริงๆ การที่ผมยกแคลงในหนังมาเป็นตัวอย่าง มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องมากนักนะครับ เนื่องจากแคลงในหนังสือกับภาพยนตร์มันแตกต่างกันมากๆ ภายในหนังสือนะครับ พวกแคลงถูกบรรยายไว้ว่า พวกเขายังเป็นคนครับ มีชีวิต มีอารมณ์ ความรู้สึก มีแม้กระทั่งความสามารถในการพูดการจา ติดแค่เพียงสติของพวกเขาจะค่อยๆ ลดลงไปตามกาลเวลา จนกระทั่งหายไปในที่สุด เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า Pass the Gone อย่างที่บอกไป กลายเป็นบ้าและมีพฤติกรรมกินเนื้อมนุษย์ ซึ่งจุดนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับภายในหนังสือ มีประเด็นหลายอย่างให้เล่นได้ มีการสู้โจมตีกันเอง หรืออย่างใน Clank Palace สำหรับใครที่ดู Dead Kill มาแล้วนะครับ น่าจะทราบกัน นิ้วเขาติดเชื้อ และนิยายสั้นเล่มนี้ มันก็คือช่วงที่เล่าเรื่องของเขาตอนติดเชื้อนั่นเอง คือในนิยายเขาไม่ได้ติดเชื้อตอนท้ายเรื่องแบบนั้นนะครับ แต่เขาติดมาก่อนหน้านั้นแล้ว และได้แยกตัวออกไปจากกลุ่ม กลับกันภายในภาพยนตร์ หนึ่งในการเปลี่ยนที่ใหญ่มากๆ และผู้คนไม่ชอบกันมากที่สุด ก็คือการเปลี่ยนแคลงพวกนี้เป็นซอมบี้นั่นเอง หลายคนคิดว่ามันคือการนำจุดเด่นสำคัญของ Maze Runner ออกไป เป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่า หลังจากภาคแรกที่ออกมาจากวงกตแล้ว ตัวหนังมันก็กลายเป็นหนังซอมบี้ apocalypse ธรรมดาครับ แคลงใน2ภาคหลังคือซอมบี้เลย ไม่ต้อง Pass the Gone อะไรทั้งสิ้น แค่ติดเชื้อปุ๊บไม่กี่นาทีก็เป็นบ้าไปเลย ไม่มีการสูญเสียความนึกคิดไปทีละนิด ไม่มีการพูดใดๆ ต้นกำเนิดของแคลงส์พวกนี้มันเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งครับที่เรียกกันว่า flare virus flare ที่แปลว่าแสงกระพริบสั้นๆ ในตอนแรกไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนครับ คิดว่ามันเป็นผลข้างเคียงหนึ่งจากภัยพิบัติหายนะที่เกิดขึ้นในอวกาศ แต่ก็มาทราบกันทีหลังว่า flare virus มันมีต้นกำเนิดที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น ในหนังสือบอกไว้ว่า เมื่อผู้คนติดเชื้อ flare virus ในช่วงแรกพวกเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่า มันมีอะไรบางอย่างในร่างกายผิดแปลกไป เป็นความรู้สึกที่พวกเขาไม่ทราบอย่างแน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เป็นสิ่งที่พวกเขาอธิบายไม่ได้ เนื่องจากตัวไวรัสมันไปส่งผลกับสมองครับ ผู้ติดเชื้อจะแสดงอาการคล้ายโรคจิตเภท อารมณ์ไม่คงที่ วิตกกังวล มีอารมณ์รุนแรง โกรธอย่างไม่มีเหตุผล และเมื่อหนักเข้าไวรัสมันจะไปทำลายระบบการทรงตัวของร่างกายครับ ทำให้ผู้ติดเชื้อสูญเสียสมดุล และปวดหัวมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป โดยระยะเวลาการติดเชื้อภายในนิยาย มันก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่แตกต่างกันมากๆภายในตัวภาพยนตร์ ในหนังเนี่ยอย่างที่บอกมันแค่หลักนาทีหรือไม่ก็วันเท่านั้นถ้านานหน่อย แต่ในนิยายระยะเวลาการติดเชื้อ flare virus มันอยู่นานเป็นเดือนครับ ขึ้นอยู่กับสภาวะทางจิตใจของคนคนนั้นๆ ถ้าเครียดเยอะกังวลบ่อย ก็จะเร่งให้การติดเชื้อมันเร็วขึ้น แต่ส่วนมากแล้วก็จะอยู่ระหว่าง 2-4 เดือน อาการของ flare virus จะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆครับจากที่ตัวมันส่งผลกับสมองเจาะจงคือในส่วนเปลือกสมองทำให้ผู้ติดเชื้อมีสภาวะสูญเสียความทรงจำชั่วคราวคล้ายกับอัลไซเมอร์และจะยิ่งแย่ลงจากการที่ไวรัสมันไปทำให้สมองเสื่อมสภาพจนสุดท้ายก็สูญเสียจิตใจของมนุษย์ไป ในการวิจัยช่วงแรกเกี่ยวกับ flare virus นี้ตอนที่พวกเขาพบว่ายิ่งสมองทำงานหนักมากเท่าไหร่มันก็จะไปกระตุ้นตัวไวรัสมากเท่านั้นมันเลยทำให้อะไรก็ตามที่สามารถยับยั้งชะลอการทำงานของสมองลงได้สิ่งนั้นมันก็จะกลายเป็นตัวช่วยในการทุเลาการลุกลามของ flare virus เช่นเดียวกัน ซึ่งหนึ่งในตัวยาที่ได้ผลดีและเป็นที่นิยมมากที่สุดในหมู่คนมีเงินก็คือเซรุ่มที่ชื่อว่า Bliss ครับเป็นตัวยาที่จะลด activity ของสมองลงทำให้ตัวไวรัสเนี่ยลุกลามช้าถึงช้ามากๆแต่ก็เนื่องจากผลมันเป็นเช่นนั้นมันเลยทำให้คนที่ฉีดยาตัวนี้ไปจะมีสภาวะล่องลอย relax มองท้องฟ้าพูดช้าคิดช้าไม่กังวลอะไรเลยเหมือนกับตกอยู่ในภวังค์ดังชื่อ Bliss ของมันครับแต่ทั้งนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวยาดังกล่าวเนี่ย มันจะทำให้ผู้ใช้เสพติดหรือเปล่านะครับ ส่วนอาการติดเชื้อในเวอร์ชันภาพยนตร์ตรงนี้มันคืออาการของคนติดเชื้อซอมบี้แหละครับในด้านภาพแม้ผมจะหาข้อมูลไม่เจอนะครับว่าในหนังสือแครงพวกนี้มันมีลักษณะเป็นยังไงแต่ในแบบหนังเมื่อรับเชื้อ flare virus เข้าไปตัวมันก็จะเริ่มกระจายไปทั่วร่างในเวลาไม่นานครับทำให้ร่างกายมีสภาวะเส้นเลือดปริแตกเห็นชัดที่สุดก็คือบริเวณดวงตาจากนั้นก็จะมีพฤติกรรมก้าวร้าวความทรงจำปั่นป่วนและเริ่มทำลายผู้อื่นจนกระทั่งเซลล์ต่างๆเริ่มตายลงในหนังเนี่ยพวกเขามีลักษณะเหมือนกับคนกลายพันธุ์ที่หลุดออกมาจาก The Last of Us เลยครับในระยะแรกเราจะเห็นแค่เส้นเลือดที่ปริแตกนะครับลักษณะเป็นเส้นสีดำในร่างกายที่ลามจากบาดแผล ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปมันจะเหมือนมีเส้นอะไรสักอย่างทะลุออกมาตามตัวหนักที่สุดก็คือบริเวณปากไม่ก็บริเวณสันหลัง และด้วยเนื้อเยื่อที่เริ่มตายมันก็ส่งผลทำให้ร่างกายของพวกเขาเน่าเปื่อยครับจนสามารถเห็นกระดูกได้ในบางจุด เหตุการณ์ที่ทำให้โลกใน Maze Runner มันกลายเป็นแบบที่เป็นอยู่มันมาจากปรากฏการณ์หนึ่งของดวงอาทิตย์ครับที่เรียกว่า Sun หรือ Solar Flare เป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์มันจะปล่อยมวลของมันเองออกมาเป็นกระบวนการที่เรียกว่า CME Coronal Mass Ejection ปรากฏการณ์ปกติมากๆครับใน Space Weather โลกเราก็เคยเจอหลายครั้งเพียงแต่ใน Maze Runner Sun Flare ครั้งนี้มันทรงพลังมากๆจนมากเกินไปครับ ทำให้มันไม่ได้มีแค่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นที่ได้รับผลกระทบและที่ร้ายแรงยิ่งกว่าคือมนุษย์ ไม่ทราบถึงการมาของปรากฏการณ์ดังกล่าวเลยกระทั่งมาสายไปแล้วโดยเหตุนั้นมันเลยไม่มีมาตรการป้องกันใดๆครับมนุษย์กว่า 4.5 พันล้านคนบริเวณที่โดน solar flare จังๆเสียชีวิตใน 15 นาทีตึกราบ้านช่องถล่มทำให้มีผู้เสียชีวิตตามมาอีกเป็นพันล้านทั้งจากความร้อนสึนามิและรังสีต่างๆสัตว์รวมถึงพืชผักหลายชนิดสูญพันธุ์และหนักกว่านั้นคือมันทำให้เกิดพื้นที่ที่เรียกว่าดินแดนมอดไหม้ Scorch พื้นที่บริเวณที่โดน solar flare หนักที่สุด มันคือพื้นที่ที่อยู่ระหว่างเส้นทรอปิกเหนือและเส้นทรอปิกใต้ครับ คือทุกคนน่าจะเคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่าเส้นศูนย์สูตรใช่ไหมครับ ไอ้เส้นนี้มันคือหนึ่งในเส้นวงกลมละติจูดสำคัญ ที่นอกจากนี้มันมีอีก 4 เส้น คืออาร์กติกและแอนตาร์กติกเซอร์เคิลเส้นทรอปิกเหนือ เส้นทรอปิกใต้ ซึ่งไอ้สองอันหลัง มันมีอีกชื่อหนึ่งว่าเส้นทรอปิกกลุ่มดาวกรกฎและเส้นทรอปิกกลุ่มดาวมังกรตามลำดับ โดยทรอปิกเหนือจะอยู่เหนือไทยขึ้นไปนิดนึงครับ ส่วนใต้จะตัดผ่านออสเตรเลียไปเลย กล่าวคือ แผ่นดินที่อยู่ระหว่าง2เส้นนี้ มันคือพื้นที่ที่โดน solar flare แบบจังๆ และกลายเป็น scorch ดินแดนมอดไหม้ เป็นที่รกร้างแห้งแล้ง นอกจากซากเมืองและพวกแคลงก็ไม่มีอะไรเลย เหมือนทะเลทราย มีสภาพอากาศรุนแรง สามารถพบเห็นพายุสายฟ้าได้ทั่วไป ด้วยหายนะ solar flare นี้มันก็ทำให้อารยธรรมส่วนใหญ่ของมนุษย์พังทลายไปครับ อยู่ตรงขอบเหวเลย หลายประเทศที่โดน solar flare จังๆ ต้องพบกับจุดจบ ส่วนที่เหลือก็ต้องเผชิญหน้ากับผลกระทบที่ตามมา ด้วยเหตุนั้น รัฐบาลจากประเทศที่เหลืออยู่จึงร่วมมือกันครับ ก่อตั้งเป็นหน่วยงาน PFC Post Flare Coalition เป็นหน่วยงานที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดจากหายนะดังกล่าวครับ โดยพวกเขาได้ทำการสำรวจทุกอย่างเป็นเวลา 6 เดือนครับ และพบกับความจริงที่ยากเกินรับได้ ทรัพยากรณตอนนี้มันไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงมนุษย์ที่เหลืออยู่ ทั้งน้ำ อาหาร หรือแม้แต่พื้นที่เพื่ออยู่อาศัย ทรัพยากรที่เหลืออยู่ มันพอกับแค่ประชากรแค่ 70% ของที่เหลืออยู่เท่านั้น ราวๆ 980 ล้านชีวิต ด้วยเหตุนั้นพวก elite ในหอคอยงาช้าง พวกเขาจึงกลัวว่ามันจะเกิดสงครามกลางเมืองเพื่อแย่งชิงทรัพยากรกันครับ พวกเขาเลยพยายามหาทางควบคุมจำนวนประชากรในทันที ในตอนแรกมันก็ไม่มีใครอยากทำนะครับ คิดว่าการสังหารคน1ใน3มันยิ่งกว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ พยายามคิดหาทางอื่น ทว่าพวก PFC ก็คิดว่านี่คือหนทางเดียว พวกเขาจึงใช้งานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งครับ ที่พบว่าในมนุษย์ทั้งหมดจะมี 30% ที่มียีนพิเศษ พวกเขาเลยต้องการใช้ยีนนี้เป็นเป้าหมาย เชื่อว่าถ้าหากเราสามารถโจมตียีนดังกล่าวได้ มันก็จะเป็นการลดจำนวนประชากรลงไปกว่า 30% ด้วยเหตุนั้นพวกเขาจึงได้สร้างไวรัสขึ้นมาครับ ภายใน Q Order เปิดเผยว่า มันได้มีการปล่อยไวรัสตัวนี้ออกมาในช่วง 2 ปีหลังจากหายนะ เป็นไวรัสที่แพร่ระบาดผ่านทางอากาศ ผู้คนจึงเรียกมันว่า Flare virus PFC เริ่มจากการปล่อยไวรัสตัวนี้ตามหัวเมืองที่มีคนเยอะครับ และปล่อยให้มันระบาดไปเรื่อยๆจนกระทั่งลามไปทั้งโลก ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าการทำให้ไวรัสตัวนี้โจมตีสมอง และปลิดชีพผู้ติดเชื้ออย่างสงบที่สุด มันจะเป็นวิธีการที่ถูกศีลธรรมครับ ทว่าพอไวรัสมันระบาดจริงๆ พวกเขาก็ได้พบกับนรกบนดิน ตัวไวรัสมันกลายพันธุ์ จากเดิมที่ไม่ควรสร้างความเจ็บปวดใดๆ ในตอนนี้มันสร้างผลกระทบมากมายกับร่างกายอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรก เปลี่ยนผู้ติดเชื้อให้กลายเป็นพวกป่าเถื่อน จนเกินควบคุม ทำให้มันมีการสร้างพื้นที่จัดเก็บพวกผู้ติดเชื้อขึ้นในหัวเมืองต่างๆ เรียกกันว่า Clank Palace จากนั้นจึงค่อยใช้ทรัพยากรที่เหลืออยู่ทำการก่อตั้งองค์กร เพื่อมาวิจัยหายารักษาโรคที่พวกเขาสร้างขึ้นมาครับ เป็นองค์กรที่ชื่อ Wicked โดยองค์กรดังกล่าว พวกเขาได้จับวัยรุ่นหลายร้อยคนมาครับ ทั้งพวกที่มีและไม่มีภูมิคุ้มกัน จับเอามาไว้ในบททดสอบต่างๆ ทั้งวงกตแดนมอดไหมโซกาและอื่นๆ จุดประสงค์เพื่อตรวจสอบดูว่า สมองของพวกเขารับมือกับสภาวะเหตุการณ์ตอนนั้นอย่างไร หวังไว้ว่าการสังเกตสมองของวัยรุ่นพวกนี้ จะสามารถนำสู่การสร้างยารักษาได้ อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วองค์กรนี้ มันก็ได้ถูกทำลายไปนะครับในเล่ม Dead Kill นี่ก็เป็นทั้งหมดของ Maze Runner นะครับ ลบ Griever โซกาออกไป ใครมีหนังที่สร้างมาจากหนังสือแบบนี้อีก และอยากให้ผมทำ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่กด sub ก็ฝากจิ้มเบาๆสักหนึ่งที พร้อมกดกระดิ่งข้างๆด้วย ในวันนี้ The Codex ขอตัวไปเล่น Black Myth Wukong ก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.